สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวน่ารู้เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัว โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน เพราะเราเชื่อว่าเด็กและเยาวชนคือกลไกสำคัญที่จะพาไปสู่สังคมอุดมสุขค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดลมีการเปิดเผยว่ารูปแบบของครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงเป็นครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวเพิ่มมากขึ้นจาก 53.9% ในปี 2551 เป็น 55% ในปี 2552 ค่ะ และนอกจากนั้นสำนักงานสถิติแห่งชาติยังได้ระบุอีกว่าในปี 2552 มีครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวสูงถึง 2.5 ล้านครอบครัว จากสถิติการหย่าร้างที่เพิ่มสูงขึ้นแน่นอนค่ะว่าต้องมีครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวที่พ่อหรือแม่ต้องรับภาระคนเดียวอยู่มากมาย ซึ่งแต่ละคนต้องเจอปัญหาที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากการเลี้ยงลูก ว่าจะเลี้ยงลูกได้ดีพอหรือไม่ หรือความเครียดจากปัญหาเรื่องของรายรับรายจ่าย วันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวค่ะ เรามาดูกันว่าคุณพ่อเหล่านี้รับมือปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรติดตามค่ะ
พ่อแม่ไทยรุ่นใหม่ เริ่มจะมีการแยกกันอยู่เนี่ยมากขึ้น แล้วก็นำไปสู่ปัญหาต่างๆในครอบครัวแล้วลงไปถึงลูก วันนี้เราได้ครอบครัวคุณสกนท์ สิงห์โต กับลูกสาวคุณสุจิตราสิงห์โต หรือชื่อเล่นชื่อเหมียวเนี่ยมาพูดคุยกับเรา ทราบว่า ก็แยกกันอยู่ตั้งแต่ลูกสาว
7 ขวบครับ
ครับ แล้วก็ ตั้งใจเลี้ยงลูก
ครับก็คือพยายามเลี้ยง ถ้าพูดอย่างกว้างๆก็คือเลี้ยงให้เขาดีที่สุดแต่ถ้าลึกลงไปก็คืออยากจะให้เขามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีความสามารถช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ตลอดเวลาก็คือจะ บอกเขาตลอดเวลาว่า ถ้าณเวลาเนี้ยไม่มีพ่อแล้วเนี่ย จะอยู่ยังไงแล้วผมก็จะพยายามให้เขา เลี้ยงลูกต่างจากคนอื่นไปคนอื่นเขาจะเลี้ยงลูกว่าต้องเรียนอย่างเดียว แต่ผมจะพยายามให้เขาทำกิจกรรมอื่นนอกเหนือจากเรียนอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเล็กๆเขายังเรี่ยวแรงยังไม่มีก็ให้เขาไปเรื่องของ การ เรียนในโรงเรียน พุทธศาสนาวันอาทิตย์บ้าง พอโตขึ้นมาอ่ะ ลองเรียนเทควันโดดูไหวไหมแล้ววิชาที่เขาร่ำเรียนมาเนี่ยคือวันหนึ่งข้างหน้าถ้าเกิดสมมุติว่าณวันนี้ผมไม่มีผม เขาสามารถที่จะเอาไปสอน
ก็ไปอยู่กับแม่ได้เนี่ย เคยคิดไหม แต่คุณพ่อบอกว่าเตรียมตัวทั้งหมดเนี่ยเพื่อพ่ออาจจะไม่อยู่
ไม่เคยคิดว่าวันเนี้ยวันนี้พรุ่งนี้หรือพ่อจะตายอันนี้คือพูดตามความรู้สึกว่าไม่เคยคิด ก็เลยยังไม่รู้ว่า มันจะต้องทำอะไร
แต่คุณพ่อก็เตรียมนี่คุณพ่อเป็นพุทธก็เตรียมแบบหลักอนิจจังใช่ไหมครับว่าเราอาจจะ
ครับ
เป็นอะไรไปก็ได้
ครับ
ลูกจะอยู่ได้ยังไง นี่เป็นความตั้งใจ
ใช่ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าลูกอาจจะตอนนั้นลูกอาจจะไปอยู่กับแม่ก็ตามใช่ไหมฮะเพราะว่าคุณแม่ก็ยังไม่ได้มีครอบครัวใหม่
ครับ ใช่ครับ
คุณพ่อก็ไม่ได้มีครอบครัวใหม่
เด็กผู้หญิงเดี๋ยวนี้จะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองต้องเก่ง แล้วก็คือสามารถที่จะป้องกันตัวได้ในป้องกันตัวไม่ได้ไปชกต่อยกับเขา
เข้าใจ
แต่คือสามารถมีแนวความคิดที่จะป้องกันตัวเองได้คือเพราะว่าคนเราเดี๋ยวนี้มันไม่ได้สู้กันด้วยกำลังอย่างเดียวมันสู้กันด้วยสติปัญญาเพราะฉะนั้นลูกจะต้องมีสติปัญญาที่จะรู้ว่าภัยกำลังจะมาถึงตัวหรือเกิดอะไรเกิดขึ้นเขาจะต้องรู้จักป้องกันตัวได้
ตอนนั้นได้อ่านหนังสืออะไรหรือมีแนวคิดอะไรในการเลี้ยงลูก ระหว่าง 1 ถึง 7 ขวบ
ตอนนั้นก็คือ พยายามอ่านดูจากอินเทอร์เน็ตบ้างว่าเด็กพัฒนาการตอนนี้เป็นยังไงอย่างเช่น ยกตัวอย่างว่าทำไมเขาชอบร้องตามผมช่วงเขาเดินได้แล้วเนี่ย เขาจะเริ่มตามผมเวลาเห็นผมเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวเขาจะเริ่มตามทำไมเด็กต้องร้องตามผมก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตอ๋อเพราะเด็กทุกคนเขาจะกลัวทอดทิ้ง แล้วจะยังไงผมจะต้องทำให้ลูกเขาเชื่อมั่นด้วยการอย่างเช่นก่อนที่เขาจะไปก่อนที่ผมจะไปจากบ้าน ผมก็จะบอกเขาเลยจะรู้ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะ เอานะเดี๋ยวกลางคืนนี้หรือเย็นนี้6 โมงเย็นพ่อจะกลับมา แล้วผมก็พยายามจะต้องรักษาเวลาให้ผมกลับมาให้ตรงเวลา
โยนี่เรื่องสำคัญมากเพอถ้าพูดตรงนี้ผมก็อยากย้ำเพราะว่าคนหลายคนไม่คิดในเรื่องที่ว่าเมื่อสัญญาอะไรไว้กับเด็ก
ครับ
นะแล้วคุณจะต้องทำความ ตามสัญญานั้นผู้ใหญ่อาจจะลืมไปแล้ว สัญญาไว้แต่เด็กที่จะจำว่าคุณพ่อบอกว่า6 โมงเย็นจะกลับ
ครับ
ทำยังไงจะให้ลูกสาวไม่รู้สึกว่าขาดแม่ตัวลูกสาวตอนนั้นรู้สึกยังไงทันทีที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่า อาจจะแยกกันอยู่
ก็
ตอนนั้น7 ขวบใช่ไหม
ช่วงนั้นมันห่างกับคุณแม่อยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ พ่อบอกว่าย้ายมาอยู่นี่แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เจอแม่เลยหนู ช่วงนั้นหนูมาหนูก็เจอแม่ทุกเสาร์อาทิตย์อะค่ะก็เลยไม่รู้สึกว่าห่างคุยกับแม่ทุกวัน
นั่นก็คือคุณพ่อก็ใจกว้างจัดสภาพแวดล้อมให้ ตัวเหมียวเนี่ย ไม่รู้สึกว่าขาดแม่ แล้วคุณพ่อก็ทำทุกอย่างที่คุณแม่เคยทำให้กับลูกสาวทำอะไรบ้าง
ก็คือไม่ว่าจะเป็น คือระยะแรกเข้ามาเนี่ยเขาผมมารู้ที่หลังหลายปีก่อนหลังจากที่ผมแยกกันแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาตื่นมาเขาก็งง ว่าเขาจะทำยังไงกับการตัวเข้าไปโรงเรียนไปอะไรคือโอเคก็อาบน้ำคือช่วงที่เขาอยู่ป.3อะไรเงี้ยบางทีพาเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรต่ออะไรเสร็จช่วยเขาแต่งตัวแล้วก็จนกระทั่ง ส่งเขาไปโรงเรียน แล้วส่งเขาไปโรงเรียนคือโอเคก็คือโรงเรียนก็ค่อนข้างจะอบอุ่นดีพอตกเย็นบางวันผมก็จะพยายามหาโอกาส ว่าไป รับลูกที่โรงเรียน คือไปพอไปรับลูกเนี่ยเราก็ได้มีเวลากินข้าวเราอยู่ด้วยกันคือลูกจะไม่รู้สึกว่าเขา แตกต่างกันหรือบางทีมีการบ้านมีงานอะไรก็พยายามจะช่วยเขาดูหรือกิจกรรมของโรงเรียนที่มี อยู่ก็คือจะช่วย
เพื่อนๆที่โรงเรียน ถามเรื่องนี้มา
ถ้าอาจจะถามว่าแบบอ้าวไม่ได้อยู่กับแม่เหรอแม่ไปไหนก็บอกว่าแม่อยู่กรุงเทพแม่ต้องทำงานมันไม่ได้ตอบสภาพแบบว่าให้เพื่อนไม่มองเราไม่ดีแต่หนูตอบสภาพความรู้สึกว่า พ่อแม่ไม่ได้แยกพ่อแม่ไม่ได้แบบไม่ได้เลิกกันแต่เหมือนว่าต่างคนก็ต้องมีหน้าที่ที่เขาต้องทำ
แล้วความรู้สึกนั้นยังอยู่ว่าแม่ก็คือแม่
ค่ะ ค่ะ
พ่อก็คือพ่อ
ค่ะ
เราอาจจะมีเวลากับพ่อมากหน่อย
ค่ะ
ก็แสดงว่าการแยกกันอยู่ด้วยการจัดกระบวนการทั้งหมด
คือ
ความสัมพันธ์ทั้งหมดไม่ได้ทำให้เหมียวเนี่ยมีความรู้สึก ที่ไม่ดี ว่าขาดแม่หรือมีความรู้สึกไม่ดีต่อแม่ อันนี้ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
เพราะตอนนั้นก็คือผมก็ตกลงกับแม่เขาว่า คือพ่อแม่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่คือเราเป็นเพื่อนกัน แล้ว
นี่คือการพยายามจัดการ
ครับ
แล้วโดยเอาลูกเป็นตัวตั้ง ว่าจะต้องไม่ให้ลูกสาวเนี่ยมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถึงจะแยกกันอยู่ก็พยายามจะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
จัดเวลาและที่ช่วงที่เปลี่ยนแปลงสำคัญของเด็กเนี่ยนะก็คือช่วงวัยรุ่น
ครับ
นะฮะเปลี่ยนแปลงมาก
ครับ
เหมียวตอนนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่สังเกตไหม
ไม่มีอะค่ะก็แบบ มันก็อยู่กับพ่อตลอดอะค่ะ
ไม่ไปติดเพื่อน
อาจจะมีบ้างที่ติดเพื่อนแต่แบบกลับมายังไงก็เจอพ่อตลอดมีอะไรมี ทะเลาะกับเพื่อนมีปัญหาอะไรก็เล่าให้พ่อฟังทุกเรื่องอะค่ะ บางเรื่องที่เด็กบางคนอาจจะไม่กล้าเล่าให้พ่อแม่ฟังแต่หนูก็เป็นคนหนึ่งที่กล้า
อ๋อนี่แสดงว่าทุกอย่าง เราจะเล่าคุณพ่อฟังหมด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณพ่อก็ใจกว้างที่จะรับฟัง
ครับ
แล้วก็ไม่เข้าไปให้ความเห็นหรือไปให้ความเห็น
ก็คือการให้ความเห็นก็คืออาจจะดูว่าถ้ามันเป็นเรื่อง ระดับไหนถ้าอย่างเช่นเรื่องทะเลาะกันกับเพื่อนเราอาจจะคือหนึ่ง ต้องสอนให้ลูกคิดบวกก่อน ว่า
อันนี้สำคัญ
นะครับมองโลกในแง่ดีก่อนคือ อย่างเช่นเขามีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนมาอ้าวเราลองมองตัวเราก่อนว่าเราผิดไหม ถ้าเราไม่ผิดแล้วเราพยายามจะโน้มน้าวเพื่อนโน้มน้าวความคิดของเพื่อนได้ไหม
คุณพ่อได้ความคิดอันนี้มาจากไหน ดูฟังดูก็เหมือนกับ อาจจะมาทางการอ่านหนังสือการคุยหรือการดูในอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ ก็คือส่วนคือตั้งแต่เด็กมาเนี่ยผม ก็คือจะ อยู่ในโรงเรียนซึ่ง สอนให้รู้จักการอ่านค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็การอ่านการคิดนอกกรอบยกตัวอย่าง ไม่มีบ้านไหนเขาสอนกัน ถามว่า ถามเขาตรงๆว่าเด็กผู้หญิงทั่วไปอยากจะรู้จักผับ ไหม รู้จัก อยากจะ อะไรอ่ะไปเที่ยวกลางคืนไหมก็คืออยากพอเริ่มเป็นวัยรุ่นคือการเลี้ยงแล้วเราเป็นพ่อเนี่ยซึ่ง
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น ที่คุณพ่อเริ่มจะอยากให้ลูกได้เรียนรู้โลกกลางคืนที่เรียกโลกราตรี
ไม่ก็คือเขาเคยพูดกันบ่อยๆ
เออ
เขาเคยพูดกันบ่อยๆผมก็บอกว่าก็ได้ลูก เอาไหม ถ้าไปเที่ยวนะพ่อไม่ว่า แต่ให้พกสองอย่างไป พกถุงยางกับยาคุมไป
คุณพ่อก้าวหน้าขนาดนั้น
ไม่คือผมบอกเพราะเอางี้คุณพิภพผมถามตรงๆนะครับ ว่า มีใครบ้างอยากจะหารักแท้ในผับ ไม่มีใช่ไหมครับ แล้วเรามอง
แล้วทำไมต้องให้เตรียมถุงยางอนามัยกับยาคุม
เอาอย่างนี้นะครับ ในเมื่อเราไม่พบคือคนก็จะมองคนไปเที่ยวกลางคืนว่ามันผู้หญิงอาจจะไม่ดี ใช่ไหมครับ ผู้หญิงไม่ดีก็ในเมื่อใครๆเขาก็มองคนไปเที่ยวกลางคืนไม่ดีแล้วเราจะต้องไปแคร์อะไรถ้าเราคิดจะไปเที่ยวกลางคืน แต่ทีนี้นิสัยผู้ชายมันจะมองกันแบบคนละแบบกันกับผู้หญิงผู้หญิงร้อยทั้งร้อยพอบอกพกถุงยางกับยาคุมไป อีไม่เอาน่าเกลียดเดี๋ยวเขามองฉันเป็นคนไม่ดี ใครเขาแกไปเที่ยวกลางคืนใครเขาก็ไม่มองว่าแกดีอยู่แล้ว แล้วถามหน่อย ผู้ชายทุกคนอ่ะนะ พอเห็นผู้หญิงพกถุงยางกับยาคุมผู้ชายคิดไงโอ้ยอีนี่มันช่ำชอง
คุณพ่อพูดอย่างนี้ให้เตรียมไป
หนูก็เลยไม่ไป
<laughs> ใช่ไหมไม่เพราะเรา
เอาไม่ไปเลย
หนูก็เลยไม่ไปเลย
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ก็ช่วงเริ่มเข้ามหาลัยแล้วค่ะเริ่มแบบ
ประมาณอายุ
ม.6ก็ เนี่ยตอนเนี้ยค่ะ
แล้วเดิมทีมีคิดอยากไป
หนึ่ง คิด
แต่พอคุณพ่อบอกว่าถ้าไปต้องพกถุงยางอนามัยและยาคุมกำเนิด
ก็มันก็แบบ พอเข้า ใช่ ใช่
ก็เลยไม่ไป แล้วไปเที่ยว ตามสถานที่ที่คุณพ่อว่าในตอนอายุเท่าไหร่
ไม่ไปเนี่ยหนูก็ยังไม่ไป
คือไม่กล้าไปไม่คือเพราะว่าคือเรามองในแง่ของผู้ชายใช่ไหมครับ
ผมเข้าใจ
ผู้ชายจะมองว่า
ผู้ชายจะมองในแง่ลบตลอดอะ
อันนี้
ภูมิคุ้มกันที่คุณพ่อให้กับหมิวเนี่ยอะไรในการเลือกแฟน
ก็ถ้าเริ่มแรกผู้ชายไม่ให้เกียรติหนูก็ไม่เอา เพราะหนูเลือกว่า
เกียรติอะไรบ้างที่หมิวต้องการจากผู้ชาย
สมมติว่าก่อนที่จะเริ่มเป็นแฟนกันแค่รู้จักกันแล้วแบบ โดนเนื้อต้องตัวคือแบบ มันก็ไม่สมควรแล้วถ้าเกิดยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนแต่แบบแค่แบบรู้จักกันแล้วมาเกินเลยอย่างเงี้ยคือหนูก็รู้สึกว่าไม่โอเคแล้วกับคนเนี้ยหนูโดนเลี้ยงมาในสังคมที่แบบที่มีแต่ผู้หญิงแล้วครูก็จะสอนว่า เราเป็นผู้หญิงอะเราก็ต้องมีศักดิ์ศรีตัวเองถ้าเราไปปล่อยให้เขาทุกอย่าง แล้วแบบ วันที่เราแบบมันจะมีค่าอะไรอะ ถ้าเกิดว่าเรารักษาทุกอย่างไว้จนถึงวันแต่งงานอะอย่างนั้นมันจะมีค่ามากกว่า
อยากจะฝากถึง คุณพ่อไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเดี่ยวหรือครอบครัวที่แยกกันอยู่หรือ มีความเป็นครอบครัวเนี่ย ในฐานะเป็นผู้ชายและเป็นพ่อ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือจะเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราอาจจะต้องคิดอย่างหนึ่งก็คือว่า เราพอคือเราต้องมีเวลาให้กับลูก มีเวลาให้กับลูกแล้วพยายามฟังลูกพูดบ้างว่าถ้าลูก เขาพยายามพูดสื่อสารกับเราเป็นความคิดของเขาเราฟังแล้วพยายามให้เขาคิดบวก คือทุกอย่าง เนี่ยคือเวลาเขาพูดถึงปัญหานั่นคือเขาคิดลบแต่เราใส่ความคิดบวกให้เขาคิดว่า ทุกอย่างมันดีที่สุดแล้วล่ะที่มันจะเกิดขึ้น เขาจะทะเลาะกับเพื่อนเขาจะถูกครูตีมาเขาจะ อะไรมาหรือแม้กระทั่งพ่อกับแม่แยกทางกัน ระหว่างที่ว่าบ้านเนี่ยมันเป็นสงครามอยู่ในบ้านที่ว่าพ่อแม่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันทะเลาะกัน เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เรามีความเป็นเพื่อนกันหรืออย่างลูกเนี่ยก็คือลูกผู้หญิงทุกคนเราหวงลูกผู้หญิง แต่ถ้าเราหวงแบบห่อเขาไว้มันก็ไม่ได้อะไรก็ต้องให้เขาไปเผชิญโลกคือเด็กอะถ้าเขาไม่ล้มเขาก็เดินไม่เก่ง
เหมียวฮะ
ก็อย่าคิดว่าแบบอย่าคิดว่ามันเป็นปมด้อย ว่าแบบเราขาดแม่เราจะต้องเป็นเด็กมีปัญหานะ ลองเอาปมด้อยมาให้มันแบบ ทำให้รู้สึกว่ามันไม่เป็นปมด้อย อย่างหนูจะคิดว่าแบบ ให้คิดในแง่บวกว่าเออพ่อทุกแบบทุกคนเขาก็ต้องมีปัญหา ขนาดเรากับเพื่อนยังแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้กับเพื่อนบางคนพ่อแม่เขาอาจจะก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่มันไม่ได้เป็นมันคือปัญหาของผู้ใหญ่ที่เราไม่ต้องดึงขึ้นมาเกี่ยวพ่อแม่เลี้ยงเรา พ่อแม่เขาพยายามเลี้ยงเราให้ดีที่สุดเราก็ออกมาให้ดีที่สุดตามที่พ่อแม่เขาต้องการ
พอใจกับการเลี้ยงดูของคุณพ่อ
พอใจค่ะ
พอใจกับการที่ความสัมพันธ์กับแม่ยังมีอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับไม่รู้สึกขาดแม่
ไม่เคยรู้สึกเลยค่ะ
นี่คือความสำเร็จของครอบครัวนี้ที่คุณพ่อ ไม่ทำให้ลูกรู้สึกว่าขาดแม่ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามีปมด้อยนะครับนี่ก็คือการเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้นะฮะขอบคุณมากครับ